สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบๆกับช่องมาดามบูDK อีกแล้วจ้ะ วันนี้อากาศดี พาพี่พาน้องเลาะเลาะสวนห่างจ้ะ เลาะสวนห่างซีเมนปลากะสิสิเป็นปลากะบ่ปลาจ้ะพี่น้องสิสวนห่างกะ นี่จ้ะข้างหลังมาดามเด้อมาดามเคยมาเก็บอัน อ่ากวางตุ้งฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นไถไถปลูกเขาหมดแล้วพี่น้อง ไถปลูกเขาหมดแล้ว เห็นบ่ ข้างหลังมาดาม แต่มาดามเคยมาเก็บปีที่แล้วนี่พี่น้องเบิ่งตอนนี้เขาปลูก เขาปลูกเขาหมดล่ะไถปลูกเขาหมดแล้วเนาะเสียดายปีนี้เลยบ่บ่มีกวางตุ้งฝรั่งกินจ้ะพี่น้องมีแต่บอนเขาเจ้าปลูกตอนนี้มันก็เหลืองเต็มแล้วเป็นดอกเต็มแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่กล้าเก็บจ้ะ เพราะว่าอันเพิ่น เพิ่นฉีดยาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นฉีดยาแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดในสวนห่างเพราะว่าเกิดในอันไร่ห่างที่ว่าอัน มันที่ว่าเม็ดมันปลิวไปนะพี่น้องถ้าเกิดว่าเม็ดมันปลิวไปยังไปจังซี่เตะ แบบนั้นนะเก็บอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไร่เพิ่นหว่านหรือว่าเพิ่น ปลูกจังซี่สิบ่เก็บจ้ะพี่น้องเพราะว่า อ่ามันอันตรายแหม เพิ่นฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ อัน เพิ่นฉีดยาแล้วบ่กล้าเก็บ บางคนนี่ บางคนไปเก็บอันบอนที่เพิ่นปลูกเนาะ ไปเก็บมาแล้วอัน ล้าง แม่นอยู่เปิดน้ำเต็มกะละมัง แล้วก็บ่ได้แช่ไว้อิหยังไว้ก็สิล้างจวกๆนั่นล่ะพี่น้องเอามากินบางคนก็ว่าโอ้ยกิน แพ้ปวดหัวว่าซั่นมันบ่แม่นนะพี่น้องเพราะว่า เพิ่น เพิ่นไปเก็บตรงที่อัน ชาวไร่เขาปลูก ไปเก็บเขาปลูกบัดนี้ บัดนี้เพิ่นบ่รู้เนาะว่า เอ่อเขาไม่รู้ว่า เจ้าของไร่นั่น ฉีดยาเมื่อไหร่ ฉีดยาเมื่อไหร่ฉีดยาตอนไหนจังสินะ อันไปเก็บเนาะ สินะเพราะว่า คอย คอยเรียนรู้คอยรู้มาจากอัน หมู่จ้ะเพราะว่าหมู่เพิ่นน่ะแฟนเพิ่นน่ะเป็นเป็นชาวไร่ เป็นชาวไร่นะคะเพื่อนๆบางเทื่อบางเทื่อคันแม่นเพิ่นสิ ไอ ฉีดพ่นยาจังซี่เพิ่นก็บอกเมียเพิ่นเด้ บอกเมียเพิ่น เจ้าสิเอาบ่ว่าซั่นข่อยอันก็เจ้าสิเอาบ่ข่อยสิ อ่า ข่อยสิพ่นยาแล้วเด้ว่าซั่น ทางเมียเพิ่นก็ว่า เออเอาเอาเอาไปฝากพี่ล้อมแน่ว่าซั่น ผัวเพิ่นได้ยินจังซั่นผัวเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้อง <laughs> เพิ่นถอนมาหมดเลยตัว ถอนมาเลยนะคะเขาบ่ได้เก็บแบบ เอ่อ บ่ได้เก็บเป็นยอดหักโปะโปะโปะคือหมู่เฮาเด้พี่น้องเพิ่นถอนมาเลยทั้งหักทั้งโค่นเลย ยามยามนั้นเพิ่นก็บอกว่า อัน เจ้าอย่าเอาไปปลูกเด้อในสวนข่อยโอ้ยคันเจ้ามามันมันสิเหลือข่อยจะไปปลูกในสวนข่อยแล้วข่อยเจ้าอย่าไปปลูกเด้อว่าซั่นดอก อัน ถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกเป็นหยังสิมันโลนมันอิหยังสิเจ้ากินบ่ทันเด้ว่ะโอ้ยกินบ่ทันน่ะแฮ่งดีว่าซั่นดอก <laughs> เพราะว่าผักอ่ากวางตุ้งฝรั่งน่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดผักดองก็แซ่บเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเอาไปแกงส้มก็แซ่บเอาไปนึ่งใส่ปลาก็แซ่บเอาไปลวก กินกับแจ่วก็แซ่บเพราะว่าผักนี่ เอาไปเฮ็ดอิหยังก็แต่แซ่บหมดพี่น้องมันแซ่บกว่า อ่ากวางตุ้งบ้านเราคะน้าบ้านเรานะคะ แซ่บกว่าจ้ะพี่น้อง กวางตุ้งบ้านเราเขายังจะจืดนะแต่นี่ไม่จืดมันนี่มันหวานกรอบ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องเฮ็ดอีหยังก็แต่แซ่บเอามากินสดๆกับ ปนกับแจ่วก็ตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บพี่น้อง เอามาทำผักดองก็แซ่บคือกัน นี่แหละจ้ะ มาเจอกวางตุ้งฝรั่งพี่น้อง กวางตุ้งฝรั่ง เจออัน บางๆน้อยๆของอันปีที่แล้วที่มาดามไปเก็บปีนี้เขาเจ้าไถพี่น้อง มันกำลังขึ้น มันกำลังขึ้นเนาะมาดามว่าโอ้อาทิตย์หน้าก่อนสิมาเก็บว่าซั่น พอแต่มาดามไปไถออกหมดจอยพี่น้อง เขาไถออกหมดเลย ปีนี้เลยอดเลยจักสิไปหาทางใดพี่น้องหายากๆตัว เพราะว่าผักชนิดนี้เป็นผักที่ โอ้ยเอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดอีกเมนูหยังก็แต่แซ่บพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ เอาไปเฮ็ด ส้มผักก็แซ่บ เอาไปแกงส้มก็แซ่บ เอาแจ่วสดๆกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้องนี่ผักนี่ สุดยอดเลยแซ่บกว่ากวางตุ้งบ้านเฮาแซ่บกว่าคะน้าบ้านเฮาพี่น้องจ๋า กวางตุ้งบ้านเฮามันยังสิออกจืดๆเนาะอันนี้รสชาติเขาจะหวานกรอบนะคะพี่น้องคะ สุดยอดเลย มีเจออันบางๆเจอห่างๆพี่น้อง ฮอยเขาเจ้าไถหว่าน ข้าว มันกระเด็นออกมาข้างนอกจ้ะ นี่จ้ะโอ้ยเสียดายเด้ปีนี้ข่อยบ่ได้กิน นี่เบิ่งแหน่ หอยทากเขาเจ้าก็มากมากแล้วพี่น้อง คือสิแขวดีแท้วะ กินผักได้พอปานคน อืม นี่ห่างๆพอให้ได้เล่มกินอยู่พี่น้อง บ่หลาย บ่หลายคือปีที่แล้ว มีแต่ห้อยนางถาด <laughs> เพิ่นมากิน ข่อยก็นางถาดญาติกันอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันแสบเนาะจ้ะเนาะนี่ ก่อนนี่ไข่แน่แต่กำหนึ่ง โอเคเนาะ คลิปนี้มาดามก็ฝากพี่ฝากฝากน้องไว้ซ้ำนี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน รุ่น ถ้าเบิ่งคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่ามาดามสิ หาคลิปอีหยังเอาคลิปอีหยังมาฝากพี่ตอนน้องกะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้กะซ้ำนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ